ที่ตรงไหนมันคือ ตัว
ไอ้ อ้าวเอ็งไม่เดินไปแจกล่ะ ฮะ อู้ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยเถอะ ฮะ ฮะ อะไร นู่เอ็งฉีกทิ้งทำไม เอ็งฉีกตัวทิ้งทำไม ตัวอะไรนี่ ฮะ ศูนย์บ่ เอ็งก็ลงมันวันนั้นเด้อเอ็งไม่ฉีกศูนย์ออก อ๋อศูนย์บ่
นี่ไปด้วยนี่มันถอยชนต้นกล้วยทุกครั้งเลย
ใช่ไหม
เออ
โอ้ครู
นี่50 เที่ยวเด้อ50
มาแล้วครับ ครูรู ถอยมาถอยมา เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน ถอยตรงตรงถอยตรงตรง อีกถอยไปอีกเดินหน้าไปอีก มา ไปไป ตรงไปตรงไป เดินหน้า อันนี้เป็นงานแปลงครับ50 เที่ยวตรงนี้ อ้าวเลี้ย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 ว ยอดอ๋อโอ้แรงแท้ โอ้ แรงเลยวะน้องน้ำลายนู่ นู่ เอาลงก่อน ไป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  ยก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  ยกก่อนยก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  เดินหน้าไปเดินหน้าไป เออลงเลย
เดี๋ยว เปลี่ยนตัวก่อน
ฮะ เปลี่ยนตัวทำไม
ผมไหนเปลี่ยน
เปลี่ยนตัว
3 16มีไหม
เริ่มสับสนวุ่นวายกันแล้ว
ไม่มี ไม่ได้ยิน
เป็นไรกันอีก ลงตัว
เนี่ยเริ่มจากตรงนี้ไปอันนี้ ไอ้สามเนี่ย นี่สามอยู่ไหน อันนี้13ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม 13 วะ นี่ฉีก13 ทำไม
เมื่อกี้ยังฉีกตรงไหน
ไม่ตรงนี้ไม่ต้องฉีก
ฉีกจากนี้ไป 78 เที่ยวแล้วนะนี่ใช่ไหม
อ๋อ13มาจากไหนอ๋อมันเพิ่งได้ปะ
ได้ไป ใช่ไหม
ได้ฉีกไปอะไรไป
นี่นะ
นี่นะ เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งให้ใคร ให้คันนี้นะมีเลขหนึ่งไหม เลขหนึ่งมีไหม
มีเลขหนึ่งไหมมีเลขหนึ่งไหม
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เออเอาเลขหนึ่งมานี่13ให้เขาเอาเลขหนึ่งมา
นี่ กำลังเคลียร์นู่ วุ่นวายกันใหญ่ครับ
ไหน
เสร็จแล้วไปเลยไปเลย
ฉีกจากนี้ถึง50เด้อไม่ต้องฉีกข้างหน้าเด้อ คือพับไปเลย
50 บาทออกไหม
เอาออกแล้วเนาะ51ไม่ต้องฉีกนะ นี่นะพับไป เออนั่นเลย
จำไว้นะลิลลี่ <laughs> อะไรวะ <laughs> มาแล้ว เดวิด โอ้ ตะตุงไปแล้วครับ ไปไหนก็ไม่รู้ เสียเดวิดโอ้ คือเหยียบคอยเถอะ จดจวดจดจวด นู่ <laughs> เนี่ยเพิ่งทำแมคโครเสร็จครับ รอบนี้สายไฮดรอลิกแตกนะตะกี้ สายไฮดรอลิกแตก เพิ่งทำเสร็จครับ เฮ้ย พวกเองไปทำอะไรกัน ฮะเสื่องกันบอกมูซูนะฮะเฮ้ยทำงานก่อนอย่าเฝ้าเสื่องกัน ไปสาย มันไปเสื่องกันอีกแล้ว เอ้า ไปไหน เอ้ยพวกเองนี่ทำอะไรกันอีกนี่วางไม่ได้แล้วนะ ลิลลี่ โอ้ ลิลลี่มาแจกตั๋วอย่าเฝ้าไปเสื่องกัน <laughs> โอ้ยย่างตามด่ากันครับ <laughs> ไม่รู้ไปไหนนะนู่นู่ <laughs> ไปแล้วอู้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  โอ้ เขาไปเสื่องกันหรือเปล่า หยอกหยอกนะ <laughs> หยอกหยอกนะพี่น้องอย่าไปเครียด อ่ะนาเซ็ก เทตรงไหนตรงนี้บอก ให้มาเทตรงนี้แหละต่อกันเลย ถอยมาถอยมา นี่แหละให้เทตรงนี้แหละ เฮ้ยเสร็จแล้วนี่ อู้เสร็จเร็วเถอะ
จับไว้
โน <laughs> ไปเองสามใบขนาดนั้นเลยบ่โอ้เต้ย3 วิ สามเจื้อ โอ้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วหนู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 วิ่งมาแล้วลิลลี่ลี่วิ่งแล้วโน่อู้ เดี๋ยวไปถามก่อนไปทำอะไรกันมา ทำไมไปทำเร็วเถอะ ลิลลี่มาถามเลยสิ เอ็งไปทำอะไรกัน ฮะ <laughs> ใช่บ่ ฮะ โอ้ยทำไมเอ็งวิ่งตามกันเร็วเท นู่ เต้ยอารมณ์ค้างครับไอ้เต้ยอารมณ์ค้างอยู่เลย สามเจื้อบ่ ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวไปกับน้าเซ็กดีกว่า อะไร <laughs> ดินเต็มเลยถอยก่อนถอยก่อนเอาลงก่อนลงก่อนไปเทนู่น เออหนูลงแล้ว นี่ เทตรงนี้เลย ไปด้วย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  ไปด้วยไปด้วย อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย